ลูกค้าไปทำงานฟินแลนด์ครับ เบิง YouTube ครับก็ตามมาก็กลับมาซื้อครับนี่ลูกค้ามาจาก จังหวัดสกลนครครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์เดี๋ยวแจกเสื้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ ขอให้เข้ามาหาให้อาจแจกเสื้อทุกคนครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อซื้ออย่างเงี้ยนี่ออกกล้องกับผมเนี่ย
ซื้อพานุพงษ์เหลาแต้วครับ มาจากไอ้อำเภอบ้านม่วงครับ
อำเภอบ้านม่วงจังหวัด
สกลนครครับ
สกลนครมือนี้มาดาวหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทถึกใจเนาะวะ
ครับถูกใจครับรถถูกใจรถกระงามเสียกระใจดีครับ
ถึกใจเนาะ รถกะงาม โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับนี่ก็เฮ็ดงานอยู่ฟินแลนด์วะครับ
ไปเก็บผลไม้ครับ
ไปเก็บผลไม้อยู่ฟินแลนด์ครับกับเบิ้ง YouTube นี่อาร์ตตลอดครับฝากไว้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ตลอดใจครับถูกใจครับ
ฝาก เอฟ ซี ไว้ครับซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังเขามาเอาเสื้อก็มีอาร์ตได้อยู่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงครับผมขายความจริงทุกขั้นครับ